อยู่กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมหลบหนีกรดนะคะหลบหนีกรดตอนนี้พี่ต้องว่องไวแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวลาวาจะขึ้นมา เอ้าทำไมอันนี้มันกระโดดสูงอ่ะคนทำไมมันกระโดดสูงอ่ะ อันนี้กระโดดสูงนิดเดียวเอง อันนี้กระโดดตั้งสูง เฮ้ย เฮ้ยพี่ตาย เฮ้ยพี่ตาย อะไรกันเนี่ยครับอ้าวแล้วพี่ก็มาเริ่มใหม่เลยเหรอ โอ้พี่ก็ต้องมารอเขาใหม่เลยเนี่ย พี่เคยเล่นแล้วนะนี่พี่มีสปริงที่กระโดดเนี่ย แล้วก็ที่วิ่งเร็วแต่ว่ากลายเป็นกระโดดสูงเฉย อันนี้จะเป็น บ็อกซิ่งบ็อกซี่โคล่านะคะ แล้วจะเป็นเกมคลายเครียดนะคะนี้ คลายเครียดสำหรับคนที่ตายแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ แน่นอนไม่รู้เรื่องนะคะ มันยาวมาก อู้ เกมคลายเครียดนะคะ เอาเสียงลงแป๊บนึงโอเค อันนี้ก็ได้ เฮ้ยขึ้นไปเฮ้ยขึ้นไปได้แล้ว ตก จะพาไปดู ความลับนะคะ วิตรงนี้มี อะไรอ่ะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นลูกบอลนะคะเราต้องเอาลูกบอลลงไปข้างล่าง ทำไปเพื่อทำไปทำไมไม่รู้นะคะ โอเค อันไหนวิ่งเร็วเนี่ย อันนี้จะเป็นอะไรอะ รอให้เริ่มต้นใหม่ แปลว่าอะไรไม่รู้เราต้องเริ่มต้นใหม่ ตอนมันมีอะไรขึ้นหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ข้างบนก็ไม่รู้อะ อุ้ย นี่คือจบเกมแล้วเหรอ เฮ้ย8 7 6 5 4ยังไม่ได้เล่นเลยยังไม่ได้เล่นนะมิวเชคเลย มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ อุ้ย พี่จะผ่านไปได้ไหม อุ้ย พี่เหมือนจะผ่านไปได้ เอ้า พี่ตกอ่ะอุ้ยเริ่มเกม เริ่มเกม ทุกคนเริ่มเกม อุ้ยเริ่มเพลงเริ่มเกม ตอนนี้พี่เป็นคนนำเลยนะคะ มาตรงนี้นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ รีบไปเร็วทุกคนรีบไปเร็ว อุ้ยพี่ตกอ่ะ เอาใหม่เลยพี่ต้องรีบขึ้นไป ตอนนี้เหมือนว่าพี่จะอยู่อันดับที่โหลนะคะ รีบไปเร็วทุกคนรีบไปเร็ว สีม่วงไม่ดูโดนไล่หรือโดนได้หรือเปล่านะ แล้วก็ห้ามเหยียบไปแล้วกัน อุ้ยเหมือนพี่จะ อุ้ย เกี่ยวกับเวทมนต์อะ ทุกคน เกี่ยวกับงานเวทมนต์แม่ โอ้ แม่เจ้ามันน่ากลัวมากที่นี่เหมือนกับ เขาไม่กดปุ่มก่อนเหรอ อ่ะเขากดไปแล้ว โอเค อุ้ยเหมือนพี่นำนะทุกคน เฮ้ย ตายเหรออ๋อไม่ใช่ เก็บได้แล้วทุกคน โอเค ปีนเชือกเยอะมากเลยอ่ะเชือกโคตรเยอะเลย เฮ้ย เขาลงไปไหนอ่ะ น้ำเขียวมรกต ขึ้นมาแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมีคนมาถึงแล้วอ่ะ ลงได้เลย เย้ชนะแล้วทุกคน พี่จะดูแล้วว่าพี่จะสามารถผ่านไปได้จริงไหม พี่ต้องผ่านไปให้ได้ เฮ้ยตกอีกแล้วทุกคนทำไมพี่ ถึงตายบ่อยจังเฮ้ยเจอพี่เจอทางลัดอะทุกคน เฮ้ยพี่สามารถขึ้นมาได้เลย เฮ้ย งั้นพี่จะถึงแล้ว มาแล้วเร็ว พาไปดู Easter egg ดีกว่าก่อนที่เวลาจะหมดก่อน Easter egg อยู่ตรงไหนบ้างนะ พาไปดู Easter egg ก่อน Easter egg ทุกคน Easter egg เฮ้ยมีเกมด้วยอะแต่ว่าไม่ไปดีกว่า อันนี้จะเป็นที่ขายของนะ เฮ้ยน้องเป็ดซ่อนอยู่ตรงนี้เลย มีแผนที่ไหม ไหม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  พวกเขาเป็นอะไร อะไรไม่รู้นะทุกคน อ่านไม่ออกเลย ฉันคือสไปเดอร์แมน ฉันคือสไปเดอร์แมน เฮ้ยไม่ใช่แล้ว มาเลือกเกมเลย นี่แล้วทำไมไปเอาด่านนู้นเลยอะ เอาด่านนู้นก่อนสิ ทำไมไปเอาด่านนู้นกันหมดเลยอะไปเอาด่านนี้ด้วย มาดูกัน เฮ้ยทุกคนกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ดาวโคตรเจ๋งเลยทุกคน เฮ้ยพี่ผ่านไปได้ ทุกคนผ่านไปได้เลย โดยที่เพื่อนทำตามเรามาไม่ทัน พี่ต้องรีบไปแล้ว มันติดมาก พี่จะรอดไหม พี่ต้องรีบขึ้นไป พี่จะรอดไหม ฮะ ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย พี่ต้องรีบ อีกทุกคนมีอีก พี่ขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไป โอ้ เฮ้ยเส้นใจพี่มาถึงแล้ววู้ฮู้ ลงไปเร็ว พี่เป็นผู้ชนะ เย้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ